สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาเจอกับคุณครูเนยกันอีกแล้วละค่ะ และแน่นอนว่าคุณครูเนยก็มีกิจกรรมดีๆมาให้เด็กๆได้ทำกันเหมือนเดิม แต่ด้วยสถานการณ์โควิดในตอนนี้ เราก็คงต้องเจอกันทางออนไลน์แบบนี้ก่อนนะคะ เพื่อความปลอดภัยของเด็กๆและตัวคุณครูนั่นเองค่ะ วันนี้คุณครูเนยก็มีกิจกรรมเคลื่อนไหวมาให้เด็กๆได้ทำกันค่ะ ว่าแต่เอ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าคือกิจกรรมอะไร ติ๊กตอก ติ๊กตอก อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะคะ วันนี้คุณครูเนยมีกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะการทำตามคำสั่งมาให้เด็กๆได้ทำกันนั่นเอง ซึ่งการทำกิจกรรมในวันนี้ก็ไม่ยากเลยนะคะเด็กๆแต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกันนะคะเด็กๆ เรามาดูอุปกรณ์ที่จะใช้ทำกิจกรรมในวันนี้กันก่อนค่ะ ซึ่งอุปกรณ์อย่างที่หนึ่งก็คือตัวของเด็กๆนั่นเองค่ะ และอุปกรณ์อย่างที่สองก็คือแทมมารีนหรือเครื่องเคาะจังหวะนั่นเองค่ะ ถ้าหากบ้านของเด็กๆไม่มีแทมมารีน เด็กๆสามารถใช้อุปกรณ์อย่างอื่นที่ให้จังหวะแทนก็ได้นะคะ เช่นขวดน้ำหรือไม้นั่นเองค่ะ ถ้าหากเด็กๆพร้อมที่จะทำกิจกรรมกันแล้ว งั้นเราไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกันนะคะเด็กๆ เรามาดูเสียงสัญญาณกันก่อนนะคะ ถ้าเด็กๆได้ยินเสียงสัญญาณแบบนี้ ให้เด็กๆเดินช้าๆแบบนี้เลยค่ะต่อไปนะคะ ถ้าเด็กๆได้ยินเสียงสัญญาณแบบนี้ ให้เด็กๆนะคะ วิ่งให้เร็วที่สุดเลยนะคะ แต่เวลาวิ่งเด็กๆระวังกันด้วยนะคะและถ้าเด็กๆได้ยินเสียงสัญญาณแบบนี้ ให้เด็กๆกระโดดขึ้นลงขึ้นลงตามสัญญาณที่ได้ยินได้เลยนะคะแล้วถ้าครูเนยเคาะจังหวะเดียวแบบนี้ ให้เด็กๆหยุดอยู่กับที่นั่นเองค่ะ งั้นเรามาทำกิจกรรมกันเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะการทำตามคำสั่งที่คุณครูเนยนำมาให้เด็กๆทำกันในวันนี้ สนุกไหมเอ่ยไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ เด็กๆสามารถชวนคุณพ่อคุณแม่ หรือบุคคลภายในครอบครัวมาทำกิจกรรมร่วมกันกับเด็กๆก็ได้นะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้เด็กๆยังสามารถพัฒนาตนเองได้ครบทั้งสี่ด้านอีกด้วยล่ะค่ะ ซึ่งด้านที่หนึ่งนะคะก็คือด้านร่างกายนั่นเอง เด็กๆจะสามารถเคลื่อนไหวร่างกายไปตามคำสั่งได้นั่นเองค่ะ และด้านที่สองด้านอารมณ์และจิตใจ เด็กๆยังได้เพลิดเพลินและสนุกไปกับการเดิน การวิ่งและการกระโดดนั่นเองค่ะ ด้านที่สามด้านสังคม ถ้าหากเด็กๆชวนคุณพ่อ คุณแม่ หรือบุคคลในครอบครัวมาทำกิจกรรมร่วมกัน เด็กๆก็จะมีปฏิสัมพันธ์กับครอบครัวที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะ และด้านสุดท้ายนะคะก็คือด้านที่สี่ด้านสติปัญญานั่นเองค่ะ เด็กๆจะได้คิดและมีสมาธิกับกิจกรรมที่คุณครูเนยนำมาให้ทำในวันนี้ ซึ่งจะพัฒนาสติปัญญาของเด็กๆนั่นเองสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเนยขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ไว้สัปดาห์หน้าเรามาดูกันว่าคุณครูเนยและคุณครูทุกท่าน จะเตรียมกิจกรรมดีๆอะไรไว้ให้เด็กๆได้ทำกันอีกสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย